ติดตั้งโช้คแบรนด์ Profender วันนี้ คุณสามารถชำระเงินด้วยคริปโตเคอเรนซีได้แล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับผมนะครับพี่หมูพนัสอินเตอร์ยนต์นะครับวันนี้นะครับเรามีข่าวดีมาบอกเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากจะอัปเกรดช่วงล่างนะครับการติดตั้งโช้ค แบรนด์ Profender ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะครับตอนนี้นะครับร้านเฮียหมูพนัสอินเตอร์ยนต์ของเราเนี่ยรับชำระค่าโช้คด้วยคริปโตเคอเรนซีกันแล้วนะครับว่าจะเป็นเอ่อเหรียญ Bitcoin เหรียญ Ethereum นะครับ BNB ADA นะครับแล้วก็ Stablecoin นะครับต่างๆนะครับว่าจะเป็น USDT BUSD USDC ก็ตามนะครับนี่นะครับท่านใดที่อยากจะชำระด้วยคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับแต่เหรียญหลักๆเนี่ยตอนนี้รับอยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับเรามีหลายรุ่นนะครับสำหรับเรื่องของโช้คอัพแบรนด์ Profender นะครับว่าจะเป็น รุ่น monotube นะครับรุ่น sub tank ปรับแปดนะครับ Queen Series ก็ตามนะครับอ่ารวมถึงรุ่น โอ อี เอ็ม นะครับ โอ อี เอ็ม สองจุดห้า นะครับนี่นะครับ นะอ่าเรามีหลายรุ่นนะครับสปงสปริงอะไรนะครับมีมากมายหลายรุ่นว่าจะเป็นแบบการโหลดการยกก็ตามนะครับนี่นะครับยังไงก็ฝากไว้นะครับสำหรับเรื่องของการติดตั้งโช้คชำระด้วยเงินคริปโตเคอเรนซีได้แล้วสวัสดีครับ